ก้าวเดินที่มั่นคงของกรมชลประทานต้องมีทุกภาคส่วนมาร่วมทำงานเพื่อเกิดทางน้ำที่เข้มแข็ง สำนักงานชลประทานที่ เก้า กรมชลประทานรับผิดชอบทุกกลุ่มการใช้น้ำให้เพียงพอและสมดุลทั้งประชาชนท้องถิ่น การเกษตร ภาคเศรษฐกิจ และ อี อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานชลประทานที่ เก้า มีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงในการบริหารจัดการน้ำจากความร่วมมือของทุกคน ในอดีตพื้นที่ลุ่มน้ำวังตะโนดทำการเกษตรไม่ได้ แต่วันนี้เปลี่ยนแปลงเป็นแหล่งปลูกทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เมื่อมีอ่างเก็บน้ำวังตะโนด และการทำงานเชิงรุกของสำนักงานชลประทานที่ เก้า จนเกิดความเข้าใจและร่วมมือกันในการบริหารจัดการน้ำภายใต้กลุ่มผู้ใช้น้ำคลองวังตะโนด จังหวัดจันทบุรี
แน่นอนที่สุดนะครับว่าในในคณะทำงานลุ่มน้ำวังตะโนดก็ทำงานควบคู่หรือว่าติดต่อประสานงานกับกรมชลประทานโดยตลอดก็คือสร้างเป็นกลุ่มผู้ใช้น้ำหรือท่อน้ำดิบเพื่อตั้งสถานีสูบน้ำนำน้ำจากแม่น้ำวังตะโนดนำมาแจกจ่ายให้กับสมาชิกที่เป็นชาวสวนผลไม้พอหลังจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ชลประทานก็มาสร้าง ประตูระบายน้ำถาวร เราจะเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยในลุ่มน้ำวังตะโนดรวมทั้งถึงพื้นที่ที่เราอยู่มีความสมบูรณ์ในเรื่องน้ำนะครับเป็นอย่างยิ่งครับ
กลุ่มผู้ใช้น้ำคลองวังตะโนด วางแผนและสร้างระบบการส่งน้ำ พร้อมให้สมาชิกทุกคนมีแหล่งกักเก็บน้ำในพื้นที่ของตัวเอง
วิธีการใช้น้ำนะครับของสมาชิกแต่ละสายของท่อน้ำดิบก็จะใช้น้ำจากแม่น้ำวังตะโนดโดยวิธีการสูบน้ำนะครับจากแม่น้ำวังตะโนดนำมาลงในแหล่งเก็บกักน้ำของแต่ละสวนเรามีรอบเวรรอบคิวโดยคณะกรรมการแต่ละสายจะเป็นคนจัดการแยกเป็นอิสระนะครับก็จะเกิดการที่เป็นธรรมไม่ลักลั่นในเรื่องของปริมาณน้ำ
เมื่อทุกคนเคารพในเงื่อนไขจึงมีน้ำใช้อย่างเพียงพอแก้ปัญหาน้ำขาดแคลนได้อย่างมีประสิทธิภาพและยังแบ่งปันน้ำช่วยเหลือพื้นที่อื่นๆได้อีกด้วย
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ปีที่แล้งจัดเนี่ยนะครับเราได้ส่งน้ำเหลือใช้นะครับไป สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรไปยังพื้นที่ อี อี ซี ระยองชลบุรีและฉะเชิงเทราบางส่วนในระยะทาง สี่สิบหก กิโลเมตรปรากฏว่าน้ำเหล่านี้นะครับไปแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับในพื้นที่ได้อย่างสำลิดผลเกิดเป็นผลดีระหว่างภาคเกษตรกรรมกับภาคอุตสาหกรรมนะครับ
กลุ่มผู้ใช้น้ำคลองวังตโนดต้นแบบการทำงานร่วมกันอย่างมีระบบเกิดความคุ้มค่าในการใช้น้ำอย่างประหยัดและเท่าเทียมในทุกสถานการณ์น้ำ เช่นเดียวกับกลุ่มบริหารการใช้น้ำระบบท่อส่งน้ำบ้านชำตาเรืองจังหวัดจันทบุรีที่ยึดหลักการบริหารน้ำร่วมกันให้สมดุลจนเกิดความยั่งยืนทำให้ในปีนี้ทางกลุ่มได้รับพระราชทานรางวัลชนะเลิศสถาบันเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในวันพืชมงคล เป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มและสำนักงานชลประทานที่ เก้า แต่เดิมพื้นที่นี้เป็นดินทรายไม่มีแหล่งน้ำทำการเกษตรยากลำบาก แต่เมื่อมีอ่างเก็บน้ำสารทรายโดยสำนักงานชลประทานที่ เก้า ทำให้มีน้ำพอใช้จนสูบน้ำไปใช้ทำไร่ทำนาได้ ซึ่งเกษตรกรกลุ่มนี้บริหารจัดการน้ำด้วยตัวเองและรับน้ำผ่านระบบท่อส่งน้ำกับหัวจ่ายน้ำ สิบห้า จุด โดยแต่ละรายจะต่อท่อเข้ากับหัวจ่ายน้ำสูบน้ำด้วยระบบไฟฟ้าเข้าสวนของตัวเองตามรอบเวรจึงเกิดการแบ่งปันน้ำอย่างเท่าเทียม
เราใช้กฎระเบียบในการมาบังคับใช้กับสมาชิกค่ะ ก็เรียกสมาชิกมาประชุม แล้วก็หาทางออกหาวิธีการแก้ไขร่วมกัน แล้วก็กำหนดมาเป็นมติในที่ประชุมกลุ่ม แล้วก็เอามาเป็นกฎระเบียบค่ะ คือเรามีโรงสูบกับแนวระบบท่อไปจนถึงหัวจ่าย สมาชิกจะต้องติดมิเตอร์ หลังจากนั้นต่อท่อเข้าสู่แปลงของสมาชิกเองค่ะ มิเตอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ลดความขัดแย้งได้ได้ดีเลย
ช่วยกันคิดร่วมกันแก้ปัญหาลงมือทำรับฟังความคิดเห็นและทำความเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นจุดแข็งของกลุ่มบริหารการใช้น้ำระบบท่อส่งน้ำบ้านชำตาเรืองสมาชิกได้รับน้ำอย่างเพียงพอและทั่วถึงได้ผลผลิตมีคุณภาพและทางกลุ่มยังให้ความสำคัญในการลดต้นทุนอีกด้วย
กลุ่มของเราเนี่ยก็ต่อยอดไปเป็นกลุ่ม แปลงใหญ่ทุเรียนสารทรายค่ะเราก็เลยขอในการสร้างโซลาร์เซลล์เพื่อเอามาไว้ใช้ปั่นพญานาคสูบน้ำเข้ามาในโรงสูบอะค่ะ เราก็เลยพยายามวางแผนที่จะแก้ปัญหาในอนาคต แต่ปัจจุบันเนี่ยหนูก็เปลี่ยนมาใช้หัวมินิอย่างเงี้ยทำให้เราสามารถเปิดน้ำได้ทีเดียวทั้งแปลงเลย เรามันช่วยลดการจัดการแล้วก็ลดเรื่องเวลาไปได้เยอะมากเลยค่ะ อย่างเรื่องการใช้น้ำอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้คิดล่วงหน้าเราก็จะไม่มีการเตรียมในการแก้ปัญหาที่มันจะเกิดในอนาคต เราพยายามทำยังไงให้ใช้น้ำน้อยๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างเงี้ยค่ะ
สำนักงานชลประทานที่ เก้า ยังให้ความสำคัญในการดูแลรักษาแหล่งน้ำต้นทุน ตอบสนองนโยบายของกรมชลประทานที่ให้ผู้ใช้น้ำมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาเพื่อประโยชน์กับทุกฝ่าย และมีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน เพื่อช่วยบำรุงรักษาอ่างเก็บน้ำเจ็ดอ่าง กำจัดวัชพืช ดูแลภูมิทัศน์ และจัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในระยะเวลา ห้า ปี
ในส่วนความร่วมมือระหว่างกรมชลเองเราก็มีการสนับสนุนในเรื่องของการดูแลอ่างเก็บน้ำนะฮะซึ่งดูแลในเรื่องของความเรียบร้อยสภาพแวดล้อมนะฮะเช่นเรื่องของการตัดหญ้าหรือการทำความสะอาดนะฮะแล้วก็การดูแลเรื่องของทางน้ำให้มีทางน้ำที่ไหลเข้าอ่างอย่างสม่ำเสมอ ให้เหมาะสมกับการที่เป็นอ่างเก็บน้ำที่เป็นแหล่งอุปโภคบริโภคของประชาชนนะครับทำให้เกิดความเพียงพอและคุณภาพน้ำที่ดีในบริเวณอ่างเก็บน้ำนะฮะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ทำต่อเนื่องแล้วก็คิดว่าจะต้องดำเนินการต่อไปครับ
นำร่องที่อ่างเก็บน้ำดอกกราย อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลจังหวัดระยอง และอ่างเก็บน้ำหนองค้อจังหวัดชลบุรี แหล่งน้ำต้นทุนสำคัญในการอุปโภคบริโภค การเกษตร และอุตสาหกรรมของจังหวัดระยอง ชลบุรี และพื้นที่ใกล้เคียง ผลจากความร่วมมือทำให้อ่างเก็บน้ำทั้งสามแห่ง เป็นแหล่งกักเก็บและการเติมน้ำที่สำคัญ น้ำสะอาดปราศจากวัชพืช มีความปลอดภัยในการดำเนินกิจกรรม ทั้งของกรมชลประทานและผู้ใช้บริการ สำนักงานชลประทานที่ เก้า ต้นแบบการทำงานที่ให้ความสำคัญในการมีส่วนร่วมจากทุกคน โดยรับฟังทุกคำทำทุกรายละเอียด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จึงทำให้ทุกฝ่ายมั่นใจ พื้นที่จึงเข้มแข็งและยั่งยืน จากการบริหารจัดการน้ำอย่างคุ้มค่า ทุกคนได้มีน้ำใช้อย่างเพียงพอและเป็นธรรม